นี่เราคบกันจะสิบปีแล้วนะพี่อยากทำอะไรพิเศษนิดหนึ่งนี่ไง
เฮ้ย
จำคนนี้ได้ไหม ลืมตาได้
วันนี้ ก็เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวัน เดย์ก็เตรียมของมาอย่างหนึ่งให้พี่แมท จริงๆแล้วเดย์ไม่ได้ลืมว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ
เดี๋ยวจะโดน
แซวแซว แล้วก็เราตั้งใจทำสิ่งของอันนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ อาจจะไม่ได้สวยมาก แต่ก็ตั้งใจทำเต็มที่ค่ะ <laughs> อยู่ไหน
อะไรล่ะ โอ้ย สวยมากเลย ขอบคุณมาก